สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับย่าหนิงจะพามาดูแม่บุญถินมาซ่อนลูกอึ่งนะคะ นี่ค่ะ น้องนี้จะเป็นลูกอึ่งนะคะ โอ้ลูกกระปาดก็เยอะนะเฮ้ยแถวแคมมันดิเฮ้ยมาซ่อนเอาลูกกระปาดเนี่ยนี่ ป้าลูกกระปาดนี่เฮ้ยนี่มานี่มาซ่อนในแคมนี่ นี่ แคมนี่ลูกกระปาดทั้งนั้นเลย
มันมีเป็นก้อน
ลองมาแบบนั้นแหละ
มันมีเป็นก้อนอุ้มรุมอุ้มรุมมันมีท่านลูกปาดเหรอ
นี่ทันนี่เดี๋ยวมันก็ทันเองอ่ะนี่ นี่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  นี่ใช่ใช่นี่นี่นี่
มันมีท่าน
ลูกกระปาดไม่ทันนะนี่เจนี่ โอ้ลูกกระปาดไวใช่เนาะ
มันไปได้ มันเห็นมันมีเป็นก้อนอยู่ด้วยเหรอได้
เขามาเอาเมื่อยเอาแล้วเนาะจนเบิดแล้ว มันเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่เขาสุดเวอร์เฮ้ยเบิดจุ่มเขาเนาะ มาเอาจนเบิดคู่คนแล้ว ตั้งแต่นายสิ้นเขามือนั้นเขาก็ไปบอกนายสิ้นมาเอา
มันเป็นก้อน มันเป็นก้อน
ลูกกระปาดนี่แถวนี้ ลูกอึ่งมาลงตรงนี้ มื้อนั้นน่ะเขามาเอาตรงนี้แหละ
มันมีแมนเป็นก้อนอยู่
มันเตะแล้วเนาะเขาเอาแล้ว เขามาเอาหลายแล้ว
มันเป็นจะกินหรือเปล่า
โอ้ยเป็นเขาไปลวก นี่ เอาแถวแคมนี่ โอ้ยลูกกระปาดถ้าทันมันเนาะเฮ้ยเนาะ
มีท่านมัน มันมาไป
ไม่งั้นไม่ทันเลย
น้อยที่ตาย มันเป็นไปคิดอยู่บ่เด้อ มันเตะเบื่อเนาะ
มันเตะมาละ ลูกหาลูกซ่อนลูกกระปาดลูกอึ่งอ่าง บ่อนเต็มไปหมดเลย ระยิบระยับ จะเป็น ห้วยปุง ไหลน้ำไหลลงมาที่ภูเหล็กไฟ ที่ภูกระโลนเป็นห้วยปุงห้วยปุงข้างบนของลุงพลนะคะข้างล่างก็จะเป็น ที่ของลุงพล
เออ เออ
หานนะมี
เออ
มันไม่ได้ยินได้เท่าหาน
อยู่พี่เด้อเอ้ย
อ้าว
มันเป็นตาเอาอยู่นี่
เจ้าแหละไม่เป็นตาเอาก็มา ไม่เป็นตาเอากับพ่อ มันเป็นจังได ว้ายเฮ้ย อยู่พี่ ทำห้องอยู่เนาะเอาอยู่พี่อยู่พี่
นี่เป็นแต่กินแล้วมันน้อย
อะไรเขาบอกอยู่มันน้อยมือเขาไปนะกะ
มันไม่ได้ตัวยืดค่ะ
เขาลูกกระปาดเขาไปเบิดแล้ว
เอาอยู่มันมีเป็น
ไปซะ
มันน้อยก็ละ
ว่าตัวนี้ผัด ความนี่โดนเขาเอา
นี่เลย
จนเปลี่ยนเบิด
เบิดแล้ว
กดตักเอาแล้วเนาะแมงมีเนาะ
เขาตักเอาเบิดแล้ว
มันยาเป็นก้อนล่ะ
เอาทั้งคุณดูเสียหล่ามันยากพวกแล้ว
น้ำน้อยแล้วเนาะ
นี่แล้วมันเขาเอาแล้วเขาเตะเขาแล้ว
มันเป็นก้อนแล้วเขาเอามันก็เบิดตั้งแต่แม่บักสิ้นจุ่มเขาเบิดทุกคน
ถ้ามันตัวน้อยแต่เฮ้ย
เออตัวน้อยมือเขาเอาไปก็ตัวน้อย
มันกินเป็นปะจ๊ะ
เอาชี้พวกกินชี้
มันเอ็ดเป็นบ่
เดี๋ยวบอกเพะ
โมแพ้มือเขามาเอานะ
เอาหลายคนเอาแล้วเนาะ
อืม
ต้องไปป่ายมันได้สิแมงมี
มันมีคนมา
ไม่ค่อยได้เอาสิเด้อ
อืม
นอนนะนอนในนี้มันก็ยุบยุบอยู่นะปู่
ยุบบ่แพ้ค่ะมันไม่ได้
อ๋อบางทีมันก้อนอยู่คุณเดียว
ก็มาหาคนมานะ
แต่ละลายที่ยุบยุบเบิ่งเขาเอาสิเนาะ
โอ้ยเขาเอานะนายลงแม่สบากับเบาะแม่บักสิ้นอีมัดพี่น้องจะได้กินคู่คน
มันกินเป็นอยู่บนนี้
เป็น
เอาเฮานะแค่ๆในมีอยู่ มันเตะ
มันเตะอ่ะ
ถ้าได้กินสิเด้อ
อืม
ถ้าได้เอาสิเด้อสิบ่
อืม เจ้ามีซ้อนบ่ เมื่อน้ำตูอยู่บ่ ประวิตรเมื่อน้ำอยู่บ่ เออ
ได้แล้วบ่
ได้ละ
พ่อบ่
ฮะ อ้าวย่างของเพิ่นนั่นแหละ เอามาดูก่อน เดี๋ยวเอา นี่นะคะ นี่นะคะ ได้เยอะแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ต่อไปเราก็ ซ่อนได้เยอะแล้วเราก็จะกลับไปบีบนะคะ บีบเอา ขี้มันออกแล้วก็จะแกงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่ ลูกอึ่งล้วนๆเลยนะคะคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ